ก่อนเทศ พ.ศ. 2568 ตรงกับวันศุกร์ที่ 12 กันยายน บุญกุศลจากบทกลอนอักษรสาร ขอเรียงร้อยถ้อยคำนำใส่พาน ถึงทุกท่านให้สันติสุขทุกไม่มี โปรดตั้งมั่นฝึกจิตดีมีพลังเถิด ให้บังเกิดสติสมาธิใจไม่สับสน สร้างพลังจิตกำลังใจไร้กังวล สู่สากลหล่นจากฟ้าเมตตาเอ่ย ญาติโยมผู้มีเกียรติมีบุญทั้งหลาย ธรรมะปฏิสันถาร ธรรมะที่สมเด็จพระอาจารย์หลวงพ่อได้เทศไว้ในที่ต่างๆ เช่นธรรมะรุ่งอรุณบ้าง ธรรมะรุ่งสว่าง ธรรมะ ฟ้าสาง ธรรมะต่างแดน ในธรรมะรุ่งอรุณหน้า 163 สมเด็จพระอาจารย์หลวงพ่อได้เทศไว้ว่า ขันติความอดทนเป็นเครื่องประดับของนักปราชญ์ คำว่าจิตใจให้เข้มแข็งนั้นก็คือการสร้างพลังจิตขึ้นมา การสร้างพลังจิตขึ้นมาก็คือการทำสมาธิทำไปทุกวันทุกวัน สมาธิก็ไม่ยากอะไร หลวงพ่อสมเด็จท่านเน้นย้ำว่าเพียงขาขวาทับขาซ้าย มือขวาทับมือซ้าย ตั้งกายตรงดำรงสติให้มั่น บริกรรมพุทโธพุทโธในใจเป็นหลัก เพียง5 นาที 10 นาที ก็ไม่ว่ากัน เท่าไรก็ได้ ขอให้ทำก็แล้วกันท่านบอก ธรรมะรุ่งอรุณเล่มที่ 4 หน้า 70 ในโอวาทปฏิโมกข์ 6 ข้อหลัง ข้อที่ 5 ปันตัญจะสยนาสนัง แปลว่า หาที่วิเวก การนั่งการนอนในที่สงัด ทำสมาธิสักครั้งในปีหนึ่งหนึ่ง 2-3 ครั้งก็สุดแล้วแต่ แต่ว่าอย่าให้ขาด หาที่วิเวกสงบสงัด มิใช่ว่า ไปหาเที่ยวเต้นรำกินเหล้าเมาสุรา นั่นสมเด็จพระอาจารย์ท่านคงจะพูดกับโยมนะ พระเณรคงจะไม่ไปหากินเหล้านะ ต้องไปหาวิเวก เช่นไปสถาบันจิต พลังจิตานุภาพ ในระยะปีหนึ่งหนึ่ง เราควรจะมีครั้งหนึ่งหรือสองครั้ง เพื่อที่จะให้เกิดความสงบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่เป็นพระภิกษุสามเณรในปีหนึ่งหนึ่ง หลวงพ่อสมเด็จท่านบอกว่าต้องไปหา แสวงหาที่สงบวิเวกที่สงัด เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าที่ทรงบัญญัติ ธรรมนูญบัญญัติอนุมาตราไว้นั้น ก็เพื่อต้องการที่จะให้ภิกษุสามเณรที่ดี และต้องการที่จะให้อุบาสกอุบาสิกา เป็นอุบาสกอุบาสิกาดีนั่นแหละ ในเรื่อง อานิสงส์การฝึกสมาธิ ฝึกจิตด้วยสมาธิตามอุเทศบทที่ว่า ทุนนิคหัสสะละโหละหุโนเป็นต้น การดำเนินเนื้อความตามนัยยะแห่งพระคาถาสุภาษิตที่ว่าการฝึกจิตที่ข่มยากจิตมีลักษณะเบาไปเร็ว มักตกไปในอารมณ์ที่ปรารถนาย่อมเป็นความดีจิตที่ฝึกดีแล้วย่อมนำสุขมาให้ดังนี้คำว่าจิตหมายถึงอะไรหมายถึงสภาพที่มีลักษณะนึกคิดสอดรู้สอดเห็นข้ามแม่น้ำภูเขาไปได้ทั้งนั้นในทางธรรมเรียกว่าปรุงแต่งสังขารแปลว่าปรุงแต่งคือคิดดีพูดดีทำดีสารพัดทั่วไปทั้งหมดสมเด็จพระบรมสุคตทรงแสดงลักษณะของจิตไว้โดยปริยายหนึ่งว่าทูรังคมังแปลว่าท่องเที่ยวไปได้ไกลเอกจรังเที่ยวไปโดยลำพังเพียงดวงเดียวเพราะการท่องเที่ยวไปนั้นไม่เคยปรากฏว่ามีร่องรอยเหมือนอย่างรอยเกวียนรอยรถไม่มีเครื่องหมายไม่มีที่พำนักพักอาศัยเช่นบ้านเรือนเป็นต้นแต่อาศัยอยู่ในคูหาคือถ้ำได้แก่มหาภูตรูปสี่คือดินน้ำลมไฟนะมะพะทะในภาษาพระที่บอกนะมะพะทะนั่นแหละจิตนั้นอาศัยถ้ำขนาดใหญ่เรียกว่ามหาภูตรูปอยู่อาหารของจิตมีปกติรับอารมณ์ที่ตรงกับฝรั่งเขาเรียกว่า emotion แม้ในที่ไกลๆทั้งของตนและของผู้อื่นเมื่อรู้แล้วก็นำไปปรุงแต่งคือนึกคิดให้เกิดความเดือดร้อนขุ่นมัวเศร้าหมองแล้วความคิดนึกคืออารมณ์ที่รับมานั้นก็ดับไปเมื่อปรุงแต่งขึ้นมารวดเร็ว ก็ดับเร็วคือเกิดดับเกิดดับ ดวงจิตจิตดวงนี้แหละเป็นดวงเดียว แต่เพราะได้รับอารมณ์ต่างๆมากมายจึงทำให้เข้าใจผิดคิดว่าจิตนั้นมีหลายดวง จริงอยู่สภาพของมนุษย์เรานั้นมีสองส่วนประมวลกันอยู่คือกายกับใจหรือรูปกับนามลำพังอัตภาพร่างกายถ้าปราศจากจิตวิญญาณครองแล้วก็จะกลายเป็นศพกลายเป็นผีคล้ายท่อนไม้ท่อนฟืนนั่นแหละโยมนอกจากนี้ยังมีความจริงแสดงให้เห็นว่าสรรพสิ่งทั้งหลายในโลกย่อมอยู่ภายใต้อำนาจคืออำเภอใจอยู่ในพลังอำเภอใจกล่าวคือจิตเป็นต้นเหตุให้เนรมิตหรือสรรสร้างสรรพสิ่งต่างๆที่อยู่ภายใต้ในสิ่งที่ไม่เหลือวิสัยเกิดขึ้นในโลกนี้สมดังพุทธศาสนสุภาษิตในธรรมบทขุททกนิกายว่า มโนปุพังคมาธรรมา มโนเสฏฐามโนมายาเป็นต้น แปลว่าธรรมทั้งหลายมีใจเป็นประธาน มีใจประเสริฐสำเร็จแล้วด้วยใจดังนี้ เพราะความที่ใจเป็นสิ่งสำคัญอย่างนี้ สมเด็จพระชินสีสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงตรัสสอนให้บุคคลฝึกอบรมจิตของตนให้ทำสมาธิ โดยมีพุทธศาสนีในธรรมบทว่าจิตตัสสะทะมะโถสาธุ แปลว่าการฝึกจิตเป็นความดี ย่อมยังประโยชน์ให้สำเร็จ ทันโตเสโถมนุษย์เสสุ แปลว่าในหมู่มนุษย์ ผู้ที่ฝึกตนฝึกจิตเท่านั้นจึงจะประเสริฐที่สุด จริงอยู่พระบรมครูตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าได้ ก็เพราะฝึกฝนอบรมจิตอย่างเข้มข้น เข้มแข็งยิ่ง แต่การฝึกฝนอบรมจิตนั้นเป็นเรื่องที่ทำได้ยากนะโยม เพราะมนุษย์ชอบตามใจตัวเองมาแล้ว หลายภพหลายชาติ คือเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏสงสารอันยาวนาน เพราะฉะนั้นสิ่งใดที่เคยทิ้งไว้ยาวนาน เมื่อต้องการสิ่งนั้นกลับมาครอบครองให้อยู่ในขอบเขตจำกัด นักปราชญ์ท่านกล่าวว่าเป็นของยาก เพราะเหตุนี้เมื่อเราใช้ความพยายามกระทำแล้ว ก็จะได้รับผลสำเร็จอย่างสูงสุด พระพุทธองค์ตรัสไว้ในอาทิตตปริยยสูตรตอนหนึ่งว่า ราคัคคินาโทสัคคินา โมหัคคินา ไฟคือราคะ ไฟคือโทสะ ไฟคือโมหะ เพลิงกิเลสกองใหญ่สามกองนี่แหละ เผาจิตใจให้เร่าร้อนนั่นแหละโยม มาถึง วัมมิกสูตรสูตรที่ว่าด้วยปริศนาธรรมจากจอมปลวก พระพุทธองค์ทรงตรัส ถึงการเกิดขึ้นของจิตว่าเกิดขึ้นทีละดวง และเกิดขึ้นต่อเนื่องกันไป ดังคาถาในธรรมบทว่า ทูรังคมัง แปลว่าจิตท่องเที่ยวไปไกล เอกจรัง แปลว่าจิตท่องเที่ยวไปดวงเดียว อสริรัง แปลว่าจิตไม่มีรูปร่างเป็นนามธรรม คูหาสยัง อาศัยร่างกายนี่แหละเป็นที่อยู่ของจิต เยจิตตังสัญญเมตสันติโมกขันติมารพันธนา แปลว่าใครควบคุมจิตนี้ได้ ผู้นั้น ย่อมพ้นจากบ่วงแห่งมาร คือพ้นจากเพลิงกิเลสสามกองนั่นแหละโยม พระคาถานี้พระพุทธพจน์เป็นพระพุทธพจน์จากพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้า หมายถึงว่าจิตนั้นมักจะท่องเที่ยวไปไกล ไม่ว่าสถานที่แห่งนั้นจะอยู่ไกลเพียงใด เพียงแค่คิดนึกเท่านั้น สถานที่แห่งนั้นจิตก็ไปถึงได้ด้วยจินตนาการทันที จิตนั้นเกิดขึ้นได้ครั้งละหนึ่งดวง เพราะคำกล่าวนี้เป็นพุทธพจน์จากพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้า ดังที่กล่าวอ้างอิงไว้ในเบื้องต้นนั่นแหละ และในอรรถกถา อธิบายไว้ในอรรถกถาฎีกานั้นเพราะฉะนั้นถ้าท่านทั้งหลายต้องการอยากจะรู้ว่าจิตเกิดขึ้นได้ครั้งละหนึ่งดวงจริงหรือไม่ก็ควรพิสูจน์ให้เห็นแจ้งประจักษ์ชัดเจนด้วยการเจริญจิตตานุปัสสนา จิตตานุปัสสนานั้นมาจากสติปัฏฐานสี่คือกายานุปัสสนาเวทนานุปัสสนาจิตตานุปัสสนาและธรรมานุปัสสนาจิตตานุปัสสนาที่พระพุทธเจ้า เทศนาเอาไว้ว่าสราคังวาจิตตังสราคังจิตตันติปชานาติแปลว่าภิกษุรู้ชัดว่าจิตมีราคะฉะนั้นจิต หนึ่งดวงก็เป็นจิตที่มีราคะนั่นแหละสวัสดี
สา